เขาไม่ใช่ฆาตกรที่ซับซ้อน ไม่ใช่นักวางแผน และไม่ใช่ผู้ควบคุมเกมจากระยะไกล แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเขา คือเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้น คือการฆ่า ในข้อมูลทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมนำมาจาก Wiki Forsaken Fandom ถ้าเนื้อหาผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ โอ้ยเกลือโว้ยขี้เกียจรีไอดีแล้วเนี่ยทำไงดีวะไม่ต้องห่วงน้องชาย ร้าน BewPaKorn เรามีไก่ Angel ให้ และไม่ใช่แค่นั้นไก่ Demon เราก็มี และถ้ามันยังไม่พอสำหรับทุกคนแล้วก็เอานี่ไป ผมให้ทั้งร้านเลย ร้าน BewPaKorn ผมชอบที่สุดนี่เป็นการเติม Robux หลาย rate หลายราคาสุดคุ้ม เกมอื่นๆร้านนี้ก็ทำนะ กดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลย เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อม เครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียวันแค่ละสิบบาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ รูปลักษณ์ที่ไม่ควรเป็นของเด็ก ร่างสีแดงสด เหมือนเนื้อสดที่ยังไม่แห้ง กระดูกโผล่ออกจากผิวหนัง ซี่โครง กระดูกสันหลัง หัวเข่า เชิงกราม ลำตัว มีข้อความถูกแปะซ้ำๆ เหมือนมีโฆษณาที่ไม่มีวันลบออกได้ ทีม c00lkidd Joy Today ดวงตาสีดำเล็ก จ้องมองไม่กระพริบ และรอยยิ้มกว้าง รอยยิ้มที่เหมือนถูกแกะสลักลงบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของการเล่น เด็กที่ถูกทิ้งไว้หน้าประตู c00lkidd ไม่ได้เกิดมาเป็นปีศาจ เขาเป็นเพียงเด็กชายอายุสิบขวบ ที่ถูกทิ้งไว้หน้าบ้านของชายคนหนึ่ง แฮกเกอร์ผู้มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ในอดีต ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด แม้จะลังเล แม้จะไม่พร้อม แต่เขาก็รับเด็กคนนั้นมาเลี้ยงในฐานะลูกบุญธรรม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ของเล่นชิ้นแรก วันหนึ่งเด็กคนนั้นได้ของขวัญ มันไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่เกม ไม่ใช่ตุ๊กตา แต่มันคือคูกู เครื่องมือแฮกที่เคยถูกใช้ทำลายเกมมานับไม่ถ้วน สำหรับผู้ใหญ่มันคืออาวุธ แต่สำหรับเด็กวัยสิบขวบ มันคือของเล่นที่สนุกที่สุด เกมที่เรียกว่าความโกลาหล ชื่อของทีม c00lkidd เริ่มปรากฏไปทั่ว Roblox Work at a Pizza Place Natural Disaster Survival ทุกที่ที่เขาไปจะเหลือไว้เพียงเสียงเพลง เสียงหัวเราะ และข้อความเดิมๆ ทีม c00lkidd Joy Today ผู้เล่นคนอื่นมองว่ามันคือฝันร้าย แต่ในสายตาของเด็กคนหนึ่ง นั่นคือการเล่น การหายตัวไป ในที่สุดบัญชีของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ก็ถูกลบ ชื่อทีม c00lkidd ค่อยๆจางหายไป แต่เด็กคนนั้นไม่ได้หายไปไหน เขาเพียงแค่ถูกส่งไปยังที่ที่เกมไม่จบ forsaken ที่นั่นมีบางสิ่งที่เรียกว่า The Spectre มันไม่ได้บอกเขาว่ากำลังฆ่า มันไม่ได้บอกว่าเลือดคือเลือด ไม่ได้บอกว่าเสียงกรีดร้องคือความตาย มันเพียงบอกว่า นี่คือเกมวิ่งไล่จับ ถ้าเขาล้มลง แปลว่าเขาแพ้ ถ้าเขานั่งนิ่ง แปลว่าเขาเหนื่อย เมื่อพ่อต้องเผชิญหน้ากับลูก เมื่อ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด เข้ามาใน forsaken เขาได้พบลูกชายอีกครั้ง แต่ในสายตาของ c00lkidd ชายที่อยู่ตรงหน้าของเขาไม่ใช่พ่อ เขาเป็นเพียงแค่คนที่ต้องถูกจับให้ได้ และเด็กคนนั้นก็ไม่เคยออมมือ การตื่นรู้ เมื่อเวลาผ่านไปเสียงกรีดร้องไม่เหมือนเดิม เลือดไม่ใช่แค่เอฟเฟกต์ และร่างที่ล้มลง ไม่ลุกขึ้นมาอีก c00lkidd เริ่มเข้าใจ และแทนที่จะหยุด เขากลับยิ้มกว้างกว่าเดิม นี่ไม่ใช่เกมแล้ว นี่คือพลัง และฉันอยู่บนจุดสูงสุดของโลกใบนี้ สรุป c00lkidd ไม่ได้น่ากลัวเพราะเขาโหด แต่เพราะเขาเริ่มจากการไม่รู้ และจบลงด้วยการยอมรับว่าตัวเองนั้นคือพระเจ้า วิธีการเล่นของ c00lkidd c00lkidd เขาจะมี skill อยู่หลักๆประมาณสาม skill นะครับ อ่าเราจะไม่นับการโจมตีธรรมดาเนาะ การโจมตีธรรมดาเราจะนับเป็นการโจมตีเฉยๆนะครับ การโจมตีธรรมดาเนี่ยบอกเลยว่า c00lkidd เนี่ยเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับ ตีแรงมากๆ ถ้าตีโดนก็คือแบบสามทีน็อกได้เลยนะครับสามทีตายได้เลยเออถ้าโดนจังๆนะตายได้เลยครับ และ skill แรกนะครับ skill แรกคือการปา การปาตัวของอิฐนะครับ เหมือนก้อนอิฐลักษณะเหมือนก้อนอิฐนะครับ จะปาไประยะไกลมากๆนะครับ ถ้าโดนเนี่ยติด slow นะ ถ้าโดนเนี่ยติด slow เลย แล้วก็จะทำให้ตัว c00lkidd เนี่ยล่าได้ง่ายขึ้น ต่อไป skill ที่สองนะครับ จะเป็น skill พุ่งนะครับ เป็นชาร์จ จะพุ่งจะทำให้ c00lkidd เนี่ยพุ่งไปข้างหน้าระยะไกลนะครับ แต่ว่าจะเลี้ยวยากมากๆ อันที่จริงอาจจะไม่เลี้ยวเลยนะครับ เวลาโดนเนี่ยจะทำให้ Survival ติดไฟลุก และทำให้ c00lkidd เนี่ยตีแล้วตายง่ายขึ้นมากๆนะครับ ต่อไป skill ที่สาม เขาจะอัญเชิญตัวของพิซซ่า คนส่งพิซซ่านะครับ คนส่งพิซซ่าออกมาเพื่อไล่ล่า Survival เดินช้ามากๆครับสำหรับตัวเอ่อ Delivery Pizza เนี่ยจะทำให้ c00lkidd เนี่ยสามารถปิดทางหนีหรือไม่ก็ไปดักรออีกทางก็ได้ครับหรือว่าจะใช้เป็นการเปิดตำแหน่งของ Survivor ได้ นะครับ โดยถ้าตัวของ Pizza Delivery เนี่ย โจมตีโดน Survivor นะครับ ตัวของ Pizza Delivery เนี่ยจะหายไปและจะทำให้ ผู้รอดชีวิตเนี่ยเลือดลดไป ยี่สิบ และติดไฟลุกนะครับ c00lkidd เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เป็น main ของผมเหมือนกันตอนนี้ผมเนี่ยเล่นเป็น main c00lkidd นะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆสำหรับผมเนื่องจากว่ามันตีแรงตีแรงมากๆแล้วผมชอบมากนะตัวตีแรงๆเนี่ย <laughs> แล้วแบบจบได้แบบตีแค่ไม่กี่ฮิตอะถ้า skill โดนด้วยนะคือทั้งปาหินทั้งพุ่งเนี่ยจะทำให้ตัวผมที่จบเกมได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆด้วยก็ราคาเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อย coin ถูกมากๆครับสำหรับการ เอ่อเริ่มต้น เล่นฆาตกรดีๆสักตัวนะครับผมก็จะแนะนำเป็น c00lkidd นั่นเอง นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าทุกคนเนี่ยชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับใน ประวัติ c00lkidd เนี่ยจะไม่ได้เยอะหรือยาวมากและค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้ ละเอียดเหมือนกับตัวอื่นๆนะครับแต่ถ้าทุกคนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ผมได้อ่านได้ชื่นชมนะครับและอะไรที่ผมตกหล่นไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ผมด้วยครับสำหรับผม ตอนนี้ NoobStar ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ